ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจดีมีชัย รายการที่เราจะท้าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายมาทำภารกิจสุดมัน และตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนมีชัยพัฒนา อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ใน episode ที่หนึ่งนี้ ขอเชิญพบกับผู้กล้าที่รับคำท้าของเราเป็นคนแรก เธอมาแบบหน้าจึ้ง ผมปัง costume ตาตัวแม่ที่เล่นใหญ่สุดในจักรวาล ผู้ run วงการ TikTok ธรรมชาติ โยธาจุน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมธรรมชาติค่ะ <laughs> เพราะแน่นอนค่ะอีฉันคือ mega influencer mega ไม่ใช่อะไรตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ วันนี้ฉันอยู่ที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาท้าให้จะมาลองแบบว่าภารกิจของเขากับรายการใจดีมีชัยนะคะ ซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว คนเดียวเดียวๆเลย ไม่เห็นใครเลย แล้วถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะหาภารกิจจากไหนล่ะคะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอันนี้เรื่องเลยเหรอคะโอ้โหฉันต้องใช้แบบว่าสู่สากล <laughs> ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปาก โอ้ขอนี้ค่ะ <laughs> อุ้ยตายคุณผู้ชม มามาอีฉันจะดูกันว่าอีฉันได้ภารกิจอะไรนะคะ กับโอ้โห คือแม่ให้ฉันสบายเลยใช่ไหมคะ ภารกิจแรกนี่อ่านปุ๊บนี่รู้ปั๊บเสียเงินทันทีค่ะกับนักซื้อมือไวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ไปซื้ออะไรช้อปปิ้งที่ไหน คือเรื่องช้อปปิ้งอะไม่กลัวอยู่แล้ว แต่คำถามคือช็อปที่ไหนโอ้ยแล้วข้างในมีแผนที่มาด้วยเขาบอกให้ไปทางนี้ค่ะ อ่ะ ไม่รู้แหละอ่ะลองไปตามเขาดูค่ะว่าไปซื้อที่ไหนวะอะไรอย่างนี้ ปิดปีปิด ปิดปีปิด ตะเบะสองทีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แถวนี้คือแถวไหนอะคะพี่เดินมาผ่านๆเขาบอกว่าภารกิจอะไรอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ คณะจัดซื้อค่ะ
โอ๊ยแสดงว่าพี่มาถูกเหรอคะเนี่ย
ใช่
แล้วพี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะเนี่ยภารกิจ
เชิญนั่งก่อน
โอ้ยโอเคค่ะเมื่อยพอดีเลยขอบคุณน้องๆนะคะ ตายแล้วตายแล้วน่ารักกันมากเลยอ่ะนี่ภารกิจของพี่แล้วพี่อยากรู้ว่าพี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะน้องๆ
ค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูก็ต้องอธิบายเกี่ยวกับคณะจัดซื้อของเราก่อนค่ะ
ค่ะ
คณะจัดซื้อของทางโรงเรียนมีชัยพัฒนานะคะ ได้ให้นักเรียนค่ะเป็นผู้บริหารจัดการวางแผนในการจัดซื้อออกไปข้างนอกจัดซื้อของเข้ามาภายในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้แม่ครัวค่ะทำอาหารให้นักเรียนในโรงเรียนมีชัยพัฒนากินค่ะ อีกทั้งยังไปตรวจสอบราคาสินค้าที่ตลาดสดค่ะ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพของสินค้าค่ะ
สุดยอดมากคือไปปุ๊บแล้วก็ไปแบบตรวจสอบแบบว่าไปชี้ๆตามหน้าร้านเลยใช่ไหมพี่คะอันนี้ขายเท่าไหร่งี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะทุกอย่าง
อ๋อใช่เหรอ เราโหดนะคะที่นี่เช็คราคากันโหดมากค่ะ
ใช่ค่ะตัวอย่างเช่นเราไปจัดซื้อพวกเนื้อหมูเนื้อไก่หรือผักสดค่ะแล้วก็เช็คว่าผักมีความสดไหมเนื้อหมูสดไหมด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะเช็คในเรื่องของราคาค่ะที่เราตั้งงบประมาณไว้ค่ะว่าเราสามารถซื้อได้ในงบประมาณที่ตั้งไว้หรือเปล่า
ค่ะ และไหนภารกิจคะพี่พี่มาแล้วเนี่ยคือแบบเขาบอกให้พี่เร่งทำภารกิจอะไรซื้อซื้อนักซื้อนักขายอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อก่อนอื่นนะคะถ้าพี่อยากจะรับภารกิจจากพวกเรานะคะพี่ต้องทำแบบนี้ค่ะ
<laughs> หุยท้าทายฉันมากอ่ะตั้งใจฟังนะคะนี่เดี๋ยวทำให้ฟัง นี่ของจริง <laughs> อ่ะยังไงคะแล้วภารกิจ
นี่จะเป็นรายการสินค้าที่พี่ต้องเอาไปซื้อวันพรุ่งนี้ค่ะ จะอยู่ในงบประมาณราคา เจ็ดพัน บาท แล้วก็ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหสบายสบายคุณผู้ชมดิฉันไม่อยากจะบอกนะว่า เจ็ดพัน บาทฉันสามารถใช้หมดได้ภายในห้านาทีนะคะแต่ว่าครั้งนี้ต้องใช้หนึ่งโอ้โห แล้วฉันต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยอุ้ยจะเป็นแบบพวกเราเอ่อของที่จะมาทำกับข้าวอ่ะคุณผู้ชมแล้วฉันต้องซื้อทั้งหมดนี้นะ ซื้อมาเกินมาขาดได้ไหมนิดนึง
ไม่ได้ค่ะ
โหดเกินโรงเรียนเนี้ยอ่ะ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 แล้วต้องยังไงต่อแล้วพี่ต้องไปยังไงกับใครอะครับพี่ไปคนเดียวไปไม่ได้นะ
แต่ว่าพี่ธรรมชาติไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าเราจะมีตัวแทนจากค่าจัดซื้อไปกับพี่ธรรมชาติคนสวยอยู่แล้วครับ
โอ้ย
ตัวแทนก็จะมีมีหนู
โอ้ยโอเคแล้วต้องไปตอนไหนคะแล้วเมื่อกี้บอกว่าไปซื้อพรุ่งนี้แล้วไปตอนนี้เลยไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วปกติพวกหนูตื่นไปซื้อของกันกี่โมงคะเนี่ย
ตีสี่ค่ะ
หนูแข่งกับไก่ เอาตีสี่ก็ตีสี่คุณผู้ชมนี่เลยเป็นการตื่นเช้าในรอบหกสิบปีของฉันนะคะมาดูกันว่าฉันจะหอบสังขารฉันไหวขึ้นหรือเปล่า
หนูคิดว่าพี่ธรรมชาติน่าจะทำสำเร็จค่ะ เพราะว่าพี่แกมี skill การพูดที่ดีค่ะ แล้วก็น่าจะต่อรองราคาเก่งค่ะ แล้วก็พูดคุยกับแม่ค้าได้ดีค่ะ และพี่แกสวยแล้วก็เลิศมากๆ
หนูคิดว่าพี่ธรรมชาติน่าจะทำไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าการต่อรองราคาค่ะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะ แล้วก็งบที่ให้ไปค่อนข้างที่จะจำกัดค่ะ
หนูคิดว่าสำเร็จค่ะ เพราะว่าพี่ธรรมชาติเป็นเป็น influ แล้วดูมีประสบการณ์ด้านนี้ค่ะ ดูพี่เขาพูดในคลิปที่ภาคลองดูเขามี skill การพูดแล้วก็พี่เขาสวยมากค่ะ
ผมคิดว่าพี่ธรรมชาติทำไม่สำเร็จครับ เพราะว่ารายการอาหารที่เยอะแล้วก็เวลาที่จำกัดครับ
พี่คะพี่ว่าพี่ธรรมชาติออกมาอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตีสี่กว่าแล้วค่ะ
อืม พี่ธรรมชาติคะพี่ธรรมชาติอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้เราจะไปกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และให้พี่ไปเปิดไฟอย่างนี้เลยปะ
ปิดก่อน
พร้อมปฏิบัติการนะเอาไปนี่เป็นไงคะอีฉันพร้อมปฏิบัติภารกิจแล้วค่ะคุณผู้ชมไปค่ะน้องๆไป let's go ตีสี่กว่า โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถกันแล้วเรียบร้อยกำลังเดินทางไปที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดเช้าใช่ไหมคะน้องๆดิฉันก็เครียดมากตื่นมาแต่งหน้าไม่ทันก็เลยไปหน้าสดปกติเราจะสับเวรกันยังไงเขามีตารางเวรให้หรือว่าเราแบบเลือกกันเองว่าอุ๊ยวันนี้ฉันอยากออกไปอะไรเงี้ยได้ปะ
ใช่
อันนี้จะเป็นทางคณะมนตรีนักเรียนค่ะจัด
อ๋อ
ตารางเวรให้ค่ะใช่
ไม่ไม่เกี่ยงมสี่ห้าหกมหนึ่งมสองมสาม
ใช่ค่ะ
คือทุก
คนจะได้ออกไป
แล้วขอถามหน่อยว่าเราโอเคกันหรือเปล่ากับการทำหน้าที่แบบว่า เราต้องเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในการออกมาซื้อของอะไรเงี้ย
โอเคค่ะสำหรับหนูก็คือเราได้รู้ว่าอาหารที่เราซื้อมาค่ะ มันสดหรือเปล่า
อ๋อเราก็ได้ดูตลาดไปด้วยว่าราคาเท่าไหร่สดไหมวิธีการซื้อยังไงอะไรเงี้ยเนาะปกติก็จะไปกับครูเนาะครูก็จะแนะนำวิธีการด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
หลังจากที่คณะจัดซื้อได้จัดซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
พอเราจะกลับโรงเรียนเราก็ได้ติดต่อกับคณะตรวจรับค่ะ
อ๋อแล้วคณะตรวจรับต้องทำอะไรบ้างคะ
ตรวจรับก็คือมาตรวจรับพวกของที่ทางคณะจัดซื้อได้ไปจัดซื้อ
ครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อตรงตามราคาไหมส่วนมากนี่คือจะได้ตามราคาเนาะไม่เกินเนาะ
ก็
มีก็มีน้อยกว่าราคาที่กำหนดไว้
โอเคดังนั้นดิฉันสบายใจแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า เจ็ดพัน บาทโอ้โหซื้อหลายอย่างมากไม่รู้จะทำราคาได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเผื่อวันนี้ราคามันดีดขึ้นพี่ต้องทำไงคะถ้ามันเกินเนี่ย
อันนี้ต้องลองต่อรองราคาดูเลยค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะต่อเหลือครึ่งราคาให้หมดค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นมานับเงินกันก่อนค่ะเราจะมาซื้อของเงินเราต้องมีนะคะหนึ่งพัน
สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพันแล้วพี่นะ
เจ็ดพันครบถ้วนค่ะ
พี่ธรรมชาติคะตอนนี้ก็ได้เวลาในการซื้อของแล้วนะคะ
จับเวลาแล้วเหรอ วันต้องรีบแล้วไปค่ะน้องๆเดี๋ยวไปหาอย่างแรกพวกกระเทียมพวกผักเนาะไปค่ะ ร้านไหนดีครับผักเผือกน้อง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่โรงเรียนจะมาซื้อประจำก็จะเป็นทางนี้
ๆโอเคค่ะไป
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
จัดได้เลยค่ะ ผมจะซื้อหลายเมนูมากเดี๋ยวคุณแม่ฝากทำราคาให้หนูเลยนะเขาบอกขายเป็นถุงอ่ะสามถุงอ่ะเขาแม่แม่ขายยังไงอ่ะเอาเป็นถุงงั้นเหรอกะหล่ำปีสามถุงค่ะ แม่จัดมาเลยสามถุงค่ะอันนี้เราจัดได้หมดเลยเนาะ ผักเนาะร้านนี้เนาะ
บ้างก็ได้
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราก็จะกระจายรายได้สู่ชุมชนเนาะ
ใช่
และผักกาดขาวแม่สองถุง ค่ะ ขาเหลือง
ค่ะไม่มีจ้ะ
ขาไม่มีโอเคเดี๋ยวเราติ๊กไว้แม่มีขึ้นช่ายไหม
มีค่ะ
ขึ้นช่ายครึ่งโล ครึ่งโลจ้ะ
กาดสองกะหล่ำสามกระเทียมสามแล้วอะไรคะ
เออมีขึ้นช่ายครึ่งโลค่ะ พันหนึ่งห้าสิบได้ไหมแม่ พันหนึ่งห้าสิบนะช่วยน้องๆลุงมีชัยพัฒนาค่ะ
โรงเรียนไหนคะ
ได้ไหมได้ไหมพันหนึ่งห้าสิบเนาะ
พันสอง
อ่าพันสองพันสองได้แล้วก็ช่วยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แตงกวาลูกใหญ่สองถุงค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถั่วฝักยาวมีไหมฮะ ถั่วฝักอุ้ยแรงมากแฟงอะฮะแฟงแฟง
แพงนี้ค่ะ
แฟงสองถุงค่ะเราขายเป็นสองเป็นถุงใหญ่เนาะสองถุงค่ะ
เอาเท่าไหร่คะ
หอมหัวใหญ่หนึ่งถุงค่ะแล้วซื้อเป็นถุงเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะขอสวยๆนะคุณพี่น่าสวยๆโอ้เก้าร้อยถ้วนเก้าร้อยสามสิบลดเหลือเก้าร้อยถ้วนค่ะคุณผู้ชมตีราคาดีมากขอบคุณค่ะเก้าร้อย เก้าร้อยขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราต้องหาข่าเหลืองค่ะคุณผู้ชม ข่าเหลืองมีไหม นี่ไม่มี คุณแม่ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูแปดโลค่ะคุณแม่ แปดโลจึงจึง เขียนบินเขียนบินค่ะ
มีแต่บินธรรมดานะ
ได้ได้จ้ะได้จ้ะที่ตลาดนี้เขาตั้งหลักกันเที่ยงคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก <laughs> เท่าไหร่คะคุณแม่
ห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยถ้วนได้ไหมอ่าห้าร้อยถ้วนนะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเคโอเคห้าร้อยยี่สิบห้ายี่สิบค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ป่าป่าป่าต่อไปเราได้แล้วนะคะลูกชิ้นหมู แล้วต่อไปขาหมูเผา แล้วก็มีถั่วฝักยาวกับ ข่าเหลืองค่ะที่ฉันยังไม่ได้ นี่ไหมข่าอันนี้ข่าปะคุณพี่มีข่าเหลืองไหมคะ นี่เนาะสองกิโลค่ะ สวยๆขอสวยๆ สองโลค่ะสองโล สวยงามค่ะเท่าไหร่คะคุณพี่อะไรนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ เจ็ดสิบขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเหลือง ต่อไปต่อไปต่อไปค่ะอาขาหมูค่ะอยู่ไหนคะ
ขาหมูอยู่
แล้วถั่วฝักยาวเราก็ยังไม่ได้นะ คุณน้อง
ได้ค่ะเผื่อเดินผ่านแล้วเจอ
โอเคค่ะ จริงร้านนี้สวยนะ เลี้ยวขวาและร้านแรกค่ะ นี่เหรอคุณมี่มีขาหมูเผาไหมคะขาหมูเผา สามสิบสองกิโลค่ะ ขอจึ้งๆเลยคุณพี่ อันนี้จะทำเมนูอะไรคะน้องๆขาหมูเผารู้ไหม
ข้าวขาหมูแน่เลยค่ะ
ข้าวขาหมูอุ้ยน้องๆเขาสังเกตการณ์ค่ะว่าน่าจะเป็นเมนูข้าวขาหมูแล้วก็ต้องสานฝันนะคะให้สำเร็จนะคะ เท่าไหร่คะคุณมี่
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
ตีท้วนๆได้ไหมตีท้วนๆเท่าไหร่
สองพันสองพันเจ็ดร้อยหกสิบค่ะ
อ่าโอเคโอเคเราจะได้ไม่ต้องมีเศษนะคุณแม่หยิบใช้จ่ายง่าย สี่ร้อยหกสิบค่ะขอบคุณค่ะ ที่นี่ของเยอะมากคุณผู้ชมแล้วคือแบบตลาดใหญ่อะ แล้วแม่ค้าอัธยาศัยดีเวอร์นะคะตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะเขามาตั้งร้านกันตอนนี้ค่ะน้องๆเราเหลือถั่วฝักยาวกับไข่ไก่เบอร์สาม ถั่วฝักยาวโอ้ยโอเคค่ะ ตอนนี้ติดปัญหาใหญ่คุณผู้ชมไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ ยากนะคุณผู้ชมถั่วฝักยาวหาไม่เจอตอนนี้ ขาดแคลนตลาดนะคะ อันนี้ไข่ไก่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เราจะมาตามหาล่าไข่ไก่เบอร์สามนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ไข่ไก่เบอร์สามยี่สิบแผงค่ะสวัสดีค่ะเบอร์สามยี่สิบแผง
แพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดยอดมากค่ะเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะราคาส่ง
โอเคตีตีราคาเลย ตึกตึกแตกตึกตึกแตก ขอบคุณครับ
สองพันห้าร้อยบาท
เออพัน ก็ยังตกใจว่าหุ้ยทำไมจะร้อยบาท เป็นพันเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อยบาท สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
โอนมาก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ list รายการสุดท้ายที่เรายังหาไม่ได้นะคะนั่นก็คือถั่วฝักยาวคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวต้องไปเดินหาให้เจอแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วตอนนี้นะคะไปรีบหากันทั้งตลาดค่ะตอนนี้วิ่งวุ่นมากคุณผู้ชม โอ้ถั่วฝักยาวเจอแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณแม่ถั่วฝักยาวค่ะสามโลค่ะ สามโลสามโล
มันโลละมันเป็นมัดเนี่ยค่ะมัน
เอาเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ราคามัดเท่าไหร่
มัดละยี่ มัดละยี่สิบยายซื้อมาแปดสิบ
หรอ
ยายเอามามัดเนี่ย
แล้วหนูกะได้ไหมว่ามันสามโลเท่าไหร่คุณแม่กะให้ได้ไหมหนูต้องซื้อสามโลอ่ะก็เป็นนี้ก็ได้เราลองคาดคะเนดู เป็นมัดใช่ไหมฮะเป็นมัด
มัดละยี่สิบ
มัดละยี่สิบ
จ้ะเป็นมัดเลยเป็นมัดเลยค่ะง่ายดี
อันนี้ โอเค ทั้งหมดเนี่ยคุณแม่
เอานับก่อนนับก่อน
ได้ไหมอ่ะ อันนี้ห้ากรัมค่ะคุณแม่
ร้อย
อ่ะสองร้อยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากรัมพอดีสามร้อยบาท
เดี๋ยวคอยดู
โอเคค่ะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
อุ้ยเหลือเยอะมากพันสองร้อยเก้าสิบนี่ก็สบายโปรสิคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราไปซื้อไข่นะคะเรายังไม่ได้จ่ายเงินเลย
คะ ยังไม่ได้จ่ายเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
แล้วไข่ไก่เท่าไหร่นะ
สองพันห้าค่ะ
ก็เลยไม่พอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะไข่สองพันห้าแล้วตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
เพราะฉะนั้นต้องออกนโยบายกินไข่คนละครึ่งฟอง <laughs> เหลือครึ่งหนึ่งได้ป่ะไข่ไม่ได้หรอ
ได้
ไม่ได้
เอาแล้วทำไงอะคุณผู้ชม
อันนี้อาจจะเป็นปัญหาที่ว่าอ่ามันมีหลายร้านแล้วพอทีนี้เราไม่ได้เปรียบเทียบราคาเราไม่ได้
อ๋อ ซึ่งราคามันต่างกันมากเลยเนาะ อ๋อโอเคคุณผู้ชมคือรู้กันแล้วว่าน้องๆเนี่ยด้วยความที่เขามาซื้อบ่อยเขาจะรู้ว่าร้านไหนราคาดีราคาแบบให้ได้ร้านไหนแต่ฉันเพิ่งมาครั้งแรกไงเราก็ซื้อแบบว่าจับจ่ายสนุกสนานเลยอะนะคะก็ลืมดูงบประมาณแล้วขาดไปพันกว่าบาทแต่ว่าเดี๋ยว คุยหลังไมค์ให้กับร้านไข่นะคะไปยังไงอ่ะเดี๋ยวกลับไปโรงเรียนดีกว่าไปดูสรุปของว่าสรุปแล้วได้ครบหรือเปล่าบางทีที่เราจ่ายไปเนี่ยอาจจะได้ของไม่ครบด้วยพี่อาจจะติ๊กไปเกิน <laughs> อ่ะไปเราไปดูกันค่ะ ค่ะป่ะป่ะ อุ้ยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะหมดที่สนุกเหรอ
ใช่
ว้าย แล้วไม่ของเยอะแยะขนาดนี้คะเนี่ย
พี่ธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคณะจัดซื้ออีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ไปซื้อมาค่ะ ในส่วนของพี่ธรรมชาติก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
หรอพี่เป็นหน่วยสวัสดิ์ยี่ปะหน่วยจู่โจมพื้นภาคพื้นเนาะนี่มาเยอะแยะขนาดนี้เลยอ่ะ อุ้ยแล้วแล้วโอ้นี่เหรอคะฝ่ายจัดซื้ออีกทีมนึงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือคณะตรวจรับค่ะ
โอ้โหแล้วมาตรวจอะไรอีฉันคะวันนี้อีฉันซื้อครบนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ตรวจรับวัตถุดิบอาหารค่ะว่าวัตถุดิบอาหารที่ซื้อมามีคุณภาพหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีละอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วดูยังไงคะว่ามีคุณภาพไม่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่เราจะจัดซื้อเราจะมีการคำนวณไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ list ว่าเราจะซื้อแต่ละอย่างนี้เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคแต่คิดว่ามั่นใจคิดว่าซื้อมาครบค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะตรวจได้เลยค่ะตรวจได้เลยค่ะคิดว่าครบถ้วน
งั้นพวกเราจะทำการตรวจสอบเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คือตรวจกันเข้มเกิน
จากการที่ได้ได้ตรวจสอบร่วมกันนะครับ ได้ผลว่า
พี่ธรรมชาติซื้อถั่วฝักยาวขาดหนึ่งกิโล
ไม่จริง
และใช้งบเกินไป หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ
ฮะก็เป็นพันสองเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ จากการสรุป
อุ้ยตามภาษานักช็อปตัวแม่แล้วก็ใช้แบบว่าสุรุ่ยสุร่ายเวอร์ กะหล่ำปีสามถุงค่ะลูกชิ้นหมูแปดโลขาหมูเผาแม่จัดมาเลยจึงจึง โอ้โห
งั้นจากการสรุปภารกิจถือว่าไม่สำเร็จค่ะ
อ้าวไม่จริง แต่วันนี้สนุกมากต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะพาพี่เปิดประสบการณ์มากตื่นตลาดหน้าสดตอนตีสี่นะคะแล้วก็แบบว่าได้แบบโอ้โหต่อรองต่อเถียงกับราคานู่นนี่นั่นจัดหาของโอ้โหประสบการณ์ใหม่มากจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมีอะไรแลกเปลี่ยนน้องๆจะสอนการทำ TikTok การทำแบบว่าสื่อออนไลน์ต่างๆน้องๆจะได้แบบตั้งใจแบบว่าเอาไปพัฒนาปรับปรุงกับทางโรงเรียนได้ต่อไปโอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
เอ อเอาไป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  เตรียมมาแล้วเดี๋ยวไปสอนน้องๆกันค่ะ การที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแน่นอนนะคะน้องๆว่าหนึ่งก็คือเราต้องแบบรู้ก่อนว่าเราอยากทำอะไร การที่เราอยากทำอะไรเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เราเสพอยู่ทุกวัน พอแบบเราเสพไม่ชอบแล้วชอบแล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็น เราเลือกเลยว่าเราอยากนำเสนออะไร ถ้าเกิดมีติดหน้าหน่อย ก็ชอบฉันทำได้ก็ทำไป ฉันอยากออกแค่เสียงก็ทำไป ฉันอยากเป็นช่างภาพที่ให้ภาพของฉันเป็นผลงานเล่าออกไป ก็ทำแค่ภาพ อยากเป็นรูปปั้นทำ art toy ก็สามารถทำได้แค่เสพสิ่งที่เราชอบและอยากนำเสนอสิ่งนั้นทำยังไงก็ได้ให้คนที่แบบว่าชอบอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ยได้เสพสิ่งที่เราทำออกไป ก็คือให้มันขยายวงกว้าง น้องชอบอะไรทำสิ่งนั้นคูณสิบไป
ที่หนูได้เรียนจากพี่ธรรมชาติไปนะคะ หนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาบรรยายค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการทำ TikTok การทำคอนเทนต์ทำยังไงให้คลิป mass หรือว่ามีส่วนร่วมใน TikTok หรือว่าโซเชียลต่างๆ ค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างช่องของตัวเอง หรือว่าไปเป็นการสร้างแบรนด์ การสร้างช่องทางอื่นๆทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นได้ค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่าย TikTok ค่ะ การวางแผนการทำ TikTok ค่ะว่าอันดับแรกนะคะ เราจะวางแผนการทำยังไง แล้วก็เราจะไปต่อยอดยังไงค่ะ
อาจจะไปต่อยอดในส่วนที่บางคนที่น้องๆสนใจแล้วก็พี่ๆสนใจค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะที่พี่ธรรมชาติค่ะได้สอนการทำ TikTok ไปค่ะหนูก็จะเอาไปพัฒนาค่ะ อาจจะทำคอนเทนต์ในโรงเรียนค่ะ ตามที่พี่เขาแนะนำมาค่ะ แล้วก็การที่พี่เขาสอนมาค่ะ ประมาณนี้
มีชัยพัฒนา ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะเนี่ยโรงเรียนที่แบบว่าให้อำนาจเด็กในการตัดสินใจแล้วก็บริหารงานนะคะ ซึ่งที่นี่พอได้มาเจอแล้วน้องๆก็ทำกันได้และทำกันได้ดีมากด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแม้แต่นะคะ ภารกิจแรกที่ฉันไปเริ่มทำวันนี้อาจจะไม่สำเร็จก็จริง แต่ค่ะคุณผู้ชมรายการใจดีมีชัยนะ ยังมีภารกิจต่อไปให้ฉันรอติดตามไหมคุณผู้ชมว่าแบบภารกิจต่อไปฉันจะแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่า เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมบ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว <laughs> Yes
สนับสนุนการศึกษา ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และหัวใจของการแบ่งปัน ของโรงเรียนมีชัยพัฒนาได้ที่ บัญชีโรงเรียนมีชัยพัฒนา ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าระบบ e-donation หากลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าเลยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้จักโรงเรียนมีชัยพัฒนาเพิ่มเติม สามารถติดตามรีวิวโรงเรียนแบบจัดเต็ม คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกสิ่ง ที่ให้เราได้มีวันนี้ ขอบคุณในสิ่งดีๆที่ทุกท่านนั้นมีให้เรา ให้ทะเลและพื้นดิน ให้ท้องฟ้า